เล่นแบบนี้กันดูซิว่าจะมีอะไรแปลกประหลาดหรือเปล่าอุ้ยดูแล้วน่าจะมีนะทุกคน ก็เราเข้ามาในแมปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาแล้วทำไมเราไม่เดินล่ะ เป็นตัวแบบนี้แท้ สงสัยว่าเพิ่งโหลดเข้าไปในลิฟต์กันเลย
ผู้ชายไปตีกับผู้หญิงมันจะไม่นอ
อันนี้เป็นลิฟต์นะคะเอาทำไมเราเข้าไม่ได้อะ
ผู้หญิงมันก็เลยคิดนะ
สงสัยประตูปิดไปแล้ว ไวปะน่ะ ทำไมเราเข้าไม่ได้ดูดิทุกคน เฮ้ยเขาขึ้นไปชั้น2นะคะ
บ้าน1,200สวย
3อุ้ย4แล้วก็5แล้วก็6 7จะบ้าเรามันเข้าได้ เฮ้ยเฮ้ยเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เราไม่กล้าไปเลยอ่ะ ลองไปดู เพื่อนหนีอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ดูแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ดู พี่หัวโตที่พึ่งกันเจอที่แบบ ด่านที่แบบว่า หัวร้อนนี่ หวัดดีฮะหวัดดีพี่อย่าทำพี่อย่าทำหนูพี่อย่าทำหนูพี่อย่าทำหนู ตกใจเลยค่ะแล้วทำไมคนนี้เป็นหัวหมูอะ
บ้านมันแขวนยังไงวะนี่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เราไม่กล้าอยู่เลยเราอยู่ขออยู่ตรงนี้นะ
เห็นปะ มาดูตรงมันแขวน
เมื่อกี้เราเจอพี่หัวโตที่แบบว่าเพิ่งเจอกันในอะไรสักอย่างนี่แหละ
มันแขวนยังไง
เถอะ เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปหนึ่งไปหนึ่ง
เออนี่ไว้สำหรับแขวนไอ
ใจเย็นๆก่อนดิ
ที่แบบมันแขวนไม่ได้ที่มันอยู่ในกล่องแขวนสวยกว่า
ใจเย็นๆก่อน
อันละ4 บาทเองบ้านอ่ะ
ทำไมลิฟต์มันติดล่ะคะ
ลองดู
อ้าวนั่นมันตัวน่า มันคือตัวนุ๊กไอ้ก็จะหยิบได้ไหม เราหยิบไม่ได้เสียดายอ่ะ เงินเราเท่าไหร่วะน่ะ โอ้โหเงิน เฮ้อมันระเบิด เอ้ยเงินเรา6 point เลยนะ ไม่รู้นะว่าเงินเป็นอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่ก็ซื้อมาแขวน
มันคืออะไรเราก็ไม่แน่ใจ อันนี้คืออะไรเราก็ไม่รู้ มีคนมาต่างมายืนตรงนี้สงสัยเขากลัว แล้วจะกลัวทำไมเพื่อนไม่ต้องกลัว
ทำไม ขนมส่วนใหญ่มันมีที่กรูแขวนด้วยเหรอวะ บางยี่ห้อเหรอ
เพื่อนไม่ต้องกลัวอะไรไป ฉันอยู่นี่ฉันเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย แต่ตอนนั้นฉันตกใจทำไมวะนะฉันแค่ตกใจเฉยๆฉันไม่ได้กลัว อะไรอะ
เดไปอาบน้ำทั้งวันแล้ววันนี้
ละครเหรอ ละครละคร
เด
ละครละคร
อาบน้ำ
ไม่กล้าไม่กล้าดูไม่กล้าดูเลยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าอยู่ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็น อะไรอะปุ่มแดงๆ เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
นี่เก็บใส่เงินปะ
โอ้ยอะไรเฮ้ย
ใช้ได้ดีไหม
จะดีไฟ เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูเซตแยกเดียว
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะมันชื่ออะไรละจำชื่อไม่ได้
ที่ว่าแยกไว้ 50อะไรเงี้ย
อุ้ย น่ากลัว ตอนแรกบอกว่าฉันไม่กลัวแต่ตอนนี้บอกว่ากลัวซะแล้ว กดไปที่ลิฟต์ชั้นไหน อย่าบอกนะว่าชั้นหกชั้นหกหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
แบบงามอัลโลเล่นกันอย่างวันอาบน้ำ feya บ้านเนาะ
อ๋อ วับ เมื่อไรลิฟต์จะเปิดลิฟต์ค้างปะเนี่ยอุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเราเป็นคนเล่นเก่ง
บ้านเขาก็ไปทำงาน
เป็นคนเล่นเก่งมากๆนะคะ ตัวที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะ obby อะเราเล่นเก่งนะ obby อะเรา obby อะเราเล่นเก่งเราไม่ได้เล่นเก่งตรงที่แบบ มันยากอะ โอ้ยทำไมมันยากจังเลยอะ เอ้ยทำไมมันยากจังเลยอะเวลาจะหมดแล้วนาย เวลาก็จะหมดแล้วนะคะมันยากมาก เราไม่เล่นแล้วสรุปไม่เล่นแล้วสรุป มันต้องได้ จำชื่อไม่ได้ ตัวอะไรอะไอตัวสปีดอะ ตัวนี้เรารู้จักนะแต่จำชื่อไม่ได้อะทำไมเราวิ่งไวอะ ทำไมเราวิ่งไวอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไวเฉย หายวิ่งแล้ว แล้วคนนี้มันจะเต้นทำไม เดี๋ยวตัวอะไรอะ ตัวอาจจะแต่ เอ้ยคนไทยเหรอ เป็นคนไทยหรือเปล่าอะเห็นเขาใส่หมวก ไทยอะ อาจจะเป็นคนไทยแล้วเบคอนมาบังหน้าทำไม
ของถูกจัง5,000ของมันถูกละ ถูกกว่าโน้ตบุ๊ก
แล้วคนสองคนนี้เต้นทำไมอ่ะ โอ้ยแล้วถ้าเต้นอุ้ยถ้าเต้นอยู่ไหนอ่ะ ไหนอ่ะถ้าเต้น ถ้าเต้นเราก็ไม่รู้นะ โอ้ ราคาเท่าไหร่ อุ้ยแล้วไหนเงินเราอ่ะ เฮ้ยไหนอ่ะ เฮ้ยออกไม่ได้ด้วย เฮ้ยตัวละคร การ์ตูนเรื่องเฟรดดี้อ่ะมันน่ากลัวเราไม่กล้าไป การ์ตูนเรื่องเฟรดดี้ มันน่ากลัวมันไม่กล้าไปอ่ะมันน่ากลัวการ์ตูนเรื่องเฟรดดี้นะคะทุกคน บอกเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยโอ้ยโหดมาก ไม่กล้า ขออยู่ด้านบนตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะเราไม่ได้อะ ไม่กล้า กลัวว่ามันจะเข้ามาได้ อ่ะ มันน่ากลัวมากเลยโหดกว่าไอ้อันอื่นอีกนะ โหดกว่าโอ้ย หัวจะชนอยู่แล้วเฮ้ยเวลามันจะหมดหมายถึงว่าไอ้เจ้าเฟรดดี้หรือ เพื่อนๆของเฟรดดี้อ่ะมันจะมานะคะ จริงด้วยจริงด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะคน บอกเลยว่าไม่มีใครจำได้แน่นอนรีบจับ เข้ามากับเพื่อนๆเราไม่กล้าไป เฮ้ยเรา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นะทุกคนเห็นอะไรบางอย่างไหมไอ้เจ้าสีเหลืองๆเนี่ย แล้วมันเต้นกันกลางเดิงยังไงอ่ะ เฮ้ยเราอยากเต้นบ้าง มันเต้นยังไงอ่ะ เราไม่รู้นะทุกคน มันหลงปะเนี่ย นี่คืออะไรลูกโป่ง ลูกโป่ง ห่วย แพงจุง อุ้ย อุ้ยอันนี้แพงสุดแล้วด้วย
อะไรปะ
ยังไงละมันก็ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ไม่เป็นไรอยู่ดี เรามีลูกโป่งโอ่งช่วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เราตกใจ มันไม่ได้ช่วยวิ่งไวใช่ไหมเนี่ย จะตายอยู่แล้วเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เราวิ่งไวกับเพื่อนนะคะไม่เป็นไรนะ แต่เพื่อนก็วิ่งไวกว่าเรานะ น่ากลัว เฮ้ยน้อง FC อ้าย เฮ้ยมีน้อง FC เข้ามาด้วยแต่เขาไม่ได้เป็น FC เราเขาเป็น FC ตัวปลอม ทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ย คนน่ากลัวขออนุญาตอยู่บนนี้แป๊บนึงนะ คือเราทนไม่ไหวจริงๆนะมันน่ากลัวมาก เดี๋ยวแป๊บนึงเรารับ quest ก่อนนะคะหรือว่ารับอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย ลำโพงเอาไว้ทำอะไรได้ เฮ้ย ตุ๊กตาหมี อะไรก็ไม่รู้ เฟรดดี้มอเตอร์ อะไรอะเฟรดดี้มอเตอร์ เอ้ย อันนี้ไม่กล้าไปจริง ขอไปนิดนึงนะ พอดีว่าฉันอยากเก็บเหรียญ ขอไป แต่แค่มันน่ากลัว แต่แค่มันน่ากลัว ฉันขอไป อย่าหลอกล่อมันนะเพื่อน อย่าหลอกล่อมันมาตรงนี้เลยเพื่อน ฉันกลัว อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เพื่อนมีตุ๊กตาอีนี่ด้วยอยากได้อะ เราเอาไม่ได้จริงๆนะคะพวกตอนนี้เงินเราเหลือ100นะ เพื่อน น่ากลัวไหมเพื่อน ขาสั่นแล้วเนี่ย ถ้าเราตายจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ my god โอ้ my god ถ้าเราตายก็จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราใช้มุมบอมแบบนี้ น่าจะเวียนหัวน่าดูนะคะ เวลาโดนกัด เอ๊ะ ไปเจอกับเพื่อนๆ อุ๊ย นี่ อุ๊ย เราขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ แล้ว จะเต้นทำไมมันเอาท่าเต้นมาจากไหนอะแล้วน่ะ เบคอนผู้หญิงคนนี้น่ะเอ้ยไม่ เดี๋ยวมันมาได้ไงอะ เฮ้ยมันไม่กัด มันไม่ทำร้ายพวกเราด้วยเหมือนกับว่าพวกเราได้พวกมานะคะ เหมือนกับว่าพวกเราได้พวกมาเนาะ นี่น่ากลัวแน่เลย ไม่เอานะไม่อยู่นะ ไม่อยู่นะ พวกของตำรวจแน่เลย เราเป็นพวกกับตำรวจอยู่นะคะทุกคน
บ้าคนนี้ช่างเถอะ ทำ
ขาสั่น โอ้ยเราได้เงินมาเยอะแล้วนะ อันนี้คือ น่าอยากได้อะตุ๊กตาของเฟรดดี้ตุ๊กตาอะไรสักอย่างนี่แหละ
บ้าซื้อเหล็กมาทำแบบนี้กันหวัง
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เราซื้อเหล็กแต่เราซื้อแบบไอ้ชั้นมาเลยอันไหนแบบดีกว่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเราได้เงิน
เหล็กมันทน
เยอะขึ้น
มันบางๆเล่ม
Hello.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรารู้จักนะแต่จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
เดถ้าเดไม่ไปอาบน้ำพรุ่งนี้มิไม่พาไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหลืออีกลิฟต์เดียว เหลืออีกลิฟต์เดียว เหลืออีกลิฟต์เดียว ได้ถ่าย เดี๋ยวมันน่ากลัวมาก เมื่อกี้เรารู้จักแต่ว่ามันจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะ นี่อันนี้คือบ้านเหรอ เฮ้ยตำรวจโดนไปแล้วตำรวจ
ถ้าเดไม่ไปอาบน้ำพรุ่งนี้ไม่ต้องไปกับมิ
เหลืออีกอันเดียว เหลืออีกอันเดียว เหลืออีกอันเดียวนี้ ก็ที่เด็กบอก เออ นั่งพักก่อนนั่งพัก แบบนี้แหละอยู่ท่านี้แหละทุกคน เฮ้ย ฮักกี้วอกกี้มันหายตัวไป ฮักกี้วอกกี้ มันไอ้เดี๋ยว มันน่ากลัวเกินไปไหม เดี๋ยวทุกคน เรากำลังจะแบบว่า เดี๋ยว เมื่อกี้เป็นอะไร ฮักกี้วอกกี้แน่เลยอะ
อืม บ้าสวยจังเลยนี่
เราไม่มีตังค์ซื้อให้นะ
แต่มันไม่มีตังค์มาไม่เปลี่ยนรถถ้าได้แล้วใช่ไหมถ้ามีตังค์หนูจะเปลี่ยนรถ
เดี๋ยว
บ้าได้ไหม
ทำไมมันซื้อไม่ได้อะคะ
บ้าได้ไหม
ตังเราลดไปแล้วอะพวกเราซื้อ เดี๋ยวเรานะคะจะลองออกจากแมปแป๊บนึงนะเราจะได้แบบ
ได้ไหมบ้า ได้ไหมบ้าขับไปสักพัก
นี่ฮักกี้วอกกี้เข้ามาในห้อง
ขับไปสักพักแล้วก็เปลี่ยนรถได้ไหม
ไม่ได้เข้ามาในห้องเข้ามาในลิฟต์
ได้ไหมมาขับไปสักพักแล้วเปลี่ยนรถได้ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยน
ได้ไหม
เราเพิ่งเกิดก็แค่นี้แหละค่ะเงิน
ได้ไหม
เดี๋ยวเด้ขับไปก่อนเลย
ก็ดูเงินดิ
เปลี่ยนเป็นฟอร์จูเนอร์ ไม่ได้อาบน้ำ ก็ไปอาบน้ำไป
กล้วยเราจะซื้อ เราจะหาตังค์ที่ไหนซื้ออะ
บาท
โอ้ยตั้ง500เนี่ย อ่ะมันเอาเป็นตุ๊กตาเฟรดดี้ ตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ เอาไปเถอะ อุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ทำไมตุ๊กตามันแปลกๆก็ว่ามันจะ ขึ้นมาของจริง นี่เธออย่าไปเอามัน รู้ไหมว่ามัน น่าเกลียดแต่เธอก็เอานะ ก็ฉันรู้จักแล้วตุ๊กตามันน่ารักแต่ว่าเดี๋ยวมันขึ้นมาของจริงนะเธออยากไปกอดมัน อ่ะตัวนี้ก็ได้ อย่าตัวนี้มันจะมากัดเลือดนะ จริงเหรออ่ะ เออใช่เธอแบบนั้นแหละ ถ้าเธอจะห่วงฉัน โอ้ยเราต้องซื้อใหม่อีกใช่ไหมเนี่ย
No, no. ไปนอนเราแล้วไป
Oh my god, oh my god, oh my.